เข้ามาแล้วอย่าลืมดูโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับหนุ่มน้อยหน้ามนของเราบุญมีนะคะ อันนี้แม่กิ่งถ่ายไว้ช่วงเช้านะคะถ่ายไว้ช่วงเช้าดูเขาดูเขา เช้ามาเนี่ยดึงดังดึงดังนะคะดึงดังแข็งแรงดีมากๆเขาเนี่ย แรงเยอะค่ะแรงเยอะดูเขามุดเขามุดดูมุดอุ้ยมีการกระโดดด้วยนะคะ มีการกระโดดตัวยงขึ้นมานะคะแล้วก็พยายามมุดพยายามพลิกตัวนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตคือช่วงเช้าๆเนี่ยเขาจะแข็งแรงดึงดังดึงดังดีนะคะ ดึงดังดีแล้วก็เมื่อเช้านี้ แม่ยังไม่ตื่นนะคะแม่ก็นอนฟังเอ๊ะเสียงใครเรียกตอนแรกแม่กิ่งก็นึกว่าเสียงน้องๆเรียกกันอยู่หน้าห้องนะคะ พอฟังไปฟังมาเอ้าเสียงบุญมีเรียก แม่นะคะเมื่อเช้าเรียกแม่ แม่นอนดึกตื่นสายใช่ไหมลูก แม่นอนดึกตื่นสายบุญมีก็เลยต้องเรียกแม่เลย ดูเขาทำ <laughs> เอ็นดูนะคะเอ็นดูตัวกลมบล็อกเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานไปฉีดวัคซีนมานะคะไปฉีดวัคซีนมาก็วันนี้ดูอาการแล้วไม่มีไข้นะคะไม่มีไข้ทั้งบุญมีเองแล้วก็นำชัยนะคะ เพราะว่ารอบก่อนที่เข็มแรก บุญมีก็ไม่เป็นอะไรค่ะไม่เป็นอะไรทั้งเข็มแรกแล้วก็เข็มสองก็คือไม่มีไข้หลังจากฉีดนะคะเพราะว่าคุณหมอก็จะบอกนะว่า ถ้าไปฉีดวัคซีนมาถ้าคนไหนแพ้ก็จะเป็นไข้ประมาณนี้ค่ะจะมีไข้ก็คือประมาณรุ่งขึ้นหรือไม่กลางคืนอะไรเนี้ยค่ะ แต่ของเราบุญมีไม่เป็นนะคะแข็งแรงมากๆเขา ส่วนนำชัยเข็มแรกเป็นค่ะเข็มแรกมีไข้ พอวันรุ่งขึ้นแม่กิ่งก็ต้องเอาไปฉีดยาค่ะแต่พอมาเข็มสองรอบนี้ไม่เป็นค่ะไม่เป็นไข้ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆรอบแรกของนำชัยนี่พอวันรุ่งขึ้นมานี่ตัวแดงไปหมดเลยนะคะ หน้าแดงหูแดงผิวแดงชมพูพุ่งออกมาเลยนะคะ ไปให้คุณหมอดูก็คือมีไข้ แต่รอบนี้ไม่มีเลยครับแข็งเก่งทั้งคู่เลยครับใช่ไหมลูก เก่งทั้งคู่เลยตัวกลมบล็อก ชอบที่จะปีนขอบที่นอนนะคะ ขอบที่นอนอันนี้ที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้ตอนนั้นเนาะ เป็นขอบสูงนะคะเป็นขอบสูงเพราะว่าตอนแรกให้นอนขอบเตี้ยๆกลัวจะตกนะคะกลัวจะตกมา ให้ แล้วก็เลยเอาขอบที่นอนสูงมาให้นอนเนี่ยค่ะ ถึงแม้จะนอนขอบที่นอนสูงแต่ก็คือเคยตกลงมาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ตกนะ ขอบสูงก็ตกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอย่างนี้แหละ เขาจะเอามือเขาเนี่ย กดที่นอนลงนะคะ กดที่นอนลง แล้วเขาก็จะพยายามกระดึบออกนะคะ พยายามที่จะกระดึบออก แล้วเวลาดีดตัวเดี๋ยวนี้ก็ดีดแรงด้วยนะคะ ดีดแรง เพราะว่าเขาแรงเยอะแล้วเนาะ แรงเยอะแล้ว อันนี้คืออาการที่แม่กิ่งให้กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ให้กินข้าวเช้า ข้าวมื้อเช้านี่คือให้กินกันในห้องนอนเลยนะคะ ให้กินกันในห้องนอนเลย ตื่นมาก็พร้อมกินเลยใช่ไหมลูก ตื่นมาพร้อมกินเลยครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทำจมูกฟิตฟิตนะคะ ทำจมูกฟิตฟิตเขา มองนะคะ มอง มองโน่นมองนี่เก่งเขาอะ ดูทำท่าซึ้ง ดูทำท่าซึ้ง จมูกฟิตฟิต แล้วเดี๋ยวไม่ใช่มีแต่บุญมีนะครับ บุญมีไม่ได้มาโชว์คนเดียวนะครับ วันนี้ครับ มีน้องๆด้วยครับ เดี๋ยวยังไงพ่อพ่อแม่ดูให้จบนะครับ ใช่ไหมลูก พ่อพ่อแม่ดูให้จบนะครับ มีน้องๆส่งความน่ารักด้วยเช่นกันครับ ช่วงนี้บ้านแม่กิ่งจะฝนตกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเริ่มต้นที่แม่กิ่งให้เห็นสายฝนเนาะ วันนี้ตกหนักๆแบบนี้2รอบแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้ามา คือตกๆแล้วก็มีหยุดไปแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ตกลงมาอีก แล้วก็ฟ้าก็แรงด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกฟ้าแรงด้วย ตอนแรกแม่กิ่งจะไลฟ์ทางต่อช่วงบ่ายก็ไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงแล้วก็ฟ้าแรงเนาะ ช่วงนี้บ้านแม่กิ่งก็จะฝนตกทุกวันค่ะ ฝนตกทุกวัน ดูท่าแต่งตัวของเขานะคะ ไปหาหมอแต่ละรอบน้ำหนักขึ้นทีละขีดนะคะ น้ำหนักขึ้นทีละขีดเนาะ ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่ให้อ้วนมากนะคะ จริงๆเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ แต่ว่า ก็จะพยายามให้เขากินให้แบบ วันละ3มื้อพอค่ะ ให้กินวันละ3มื้อพอ คนสวยคนสวย สตูลน้อยมาแล้วค่ะ อันนี้คือพาลงมาจากที่นอนแล้วนะคะ พาลงมาจากห้องนอนแล้วเนาะ ลงมาจากห้องนอนแล้วก็จะอุ้มใส่เบาะอันนี้กันนะคะ เบาะอันนี้ก็จะอุ้มขึ้นอุ้มลงกัน แล้วก็อุ้มไปห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆก็ยัวเยียยัวเยียกันนะคะ ยัวเยียกัน มองไปทางไหนก็เห็นแต่เสือนะคะ เสือเต็มไปหมดเลย แต่ละคน หางโดหางเดกันนะคะ พ่อแม่เห็นแล้ว หางชี้โดชี้เดกันนัวเนียนัวเนียกันนะคะ ได้ยินเสียงถุงทองเรียกนะคะ ถุงทองเรียก เพราะว่าแม่เอาถุงทองไปไว้ที่ห้องทำงานค่ะ เพราะว่าตอนแม่เปิดประตู นางวิ่งสวนออกไปเลยค่ะ รีบวิ่งออกไปพร้อมแม่ ก็เลยเอาไปไว้ที่ห้องทำงาน พอนางอยู่คนเดียวนะคะ นางร้อง พอได้อยู่คนเดียวแล้วร้องอยากเข้ามา ตอนแรกคิดว่าแม่จะอยู่ด้วยประมาณนั้นนะคะ แม่ก็ยังทำอะไรในบ้านยังไม่เสร็จ เลยให้นางอยู่คนเดียวไปก่อน น้องๆได้ยินเสียงก็พากันเนี่ยค่ะ พากันมานั่งดู นำชัยครับ นำชัยครับ นำชัยไม่มีไข้แล้วนะครับ ฉีดวัคซีนรอบนี้นำชัยดีขึ้นแล้วนะครับ หนุ่มน้อย ผมแกะนะคะ นำชัยเรียกหนุ่มน้อยผมแกะเนาะ ในแต่ละคน สตูลก็เตรียมจ้องรอนะคะ เตรียมจ้องมองหน้าแม่ เตรียมพร้อม มีใครมีสตูล แม่ทองมา ทองจันทร์ สายฟ้า อันนี้ทองอ้นนะคะ ทองอ้น แล้วก็ทองหยดนะคะ สองคนนี้ก็เอกเขนกนะคะ เอกเขนกกัน สตูลนางก็จ้องอยู่ประตูนะคะ กับแม่ทองมา เพราะว่าอะไร นางก็ติดห้องทำงานเหมือนกันค่ะ ติดห้องทำงานก็คือเมื่อไหร่แม่เปิดประตูก็เตรียมตัวออกเหมือนกันนะคะ สตูลไปกับแม่ได้ทุกที่ค่ะ ไปกับแม่ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ห้องทำงานหรืออยู่ห้องนอนนะคะ หรืออยู่ในบ้าน นางก็อยู่ได้หมดค่ะ แต่ละคนก็จะเอกเขนกกันนะคะ เอกเขนกกัน ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ มีบางท่านก็แซวแม่กิ่งบอกว่าทองเต็มบ้านเลยอันนี้ทองเพิ่มค่ะ อันนี้ทองหยิบครับ เสือน้อยนะคะเสือน้อย คนเล่นหลังกงก็เล่นนะคะ กลุ่มที่นั่งนอนหรือเล่นบนหลังกงก็เล่นกัน กลุ่มนี้นั่งรอแม่ มาอ้อนกันคนสวยของเราก็เดี๋ยวเข้ากรงเดี๋ยวไปนั่งเฝ้าประตูนะคะ รอเตรียมออก รอเตรียมให้แม่พาออกไปห้องทำงานค่ะ เนี่ยยัวเยี้ยยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้พากันแอบมองพี่ถุงทองกันนะคะแอบมองพี่ถุงทองที่อยู่ในห้องทำงานกันเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ยินเสียงพี่ถุงทองร้องอะค่ะ ดูเสือของเรานะคะเสือของเราโตไวมากไหมคะพ่อพ่อแม่ว่าพวกเขาโตไวไหมแต่ละคน ท้องแน่นเต็มเปี้ยเลยนะคะแต่ละคน สูงยาวเขาดีแน่นหมดทุกคนเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็นี่แหละเป็นพ่อพ่อแม่ FC ได้เมตตาสนับสนุน อาหารมาให้พวกเราค่ะ ยังไงท่านใดเมตตาเด็กๆก็สนับสนุนมาอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะเพราะว่ากินกันเก่งมากค่ะ สตูลก็กินเก่งค่ะเมตตาพวกหนูได้นะคะ เมตตาสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ